สวัสดีจ้า พามาเก็บแบล็คเบอร์รี่อีกแล้วจ้า แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเก็บไปเฮ็ดแยมจ้า สวยเนาะ
อือฮึ
นี่อันนี้ลูกอย่างใหญ่เลยนี่นะ ป๊าด ตรงนี้อย่างหลายเลย หลายทั้งยุงหลายทั้งแบล็คเบอร์รี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ นะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วจ้า หลังจากที่ไปเก็บแบล็คเบอร์รี่มาเฮ็ดแจมเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอันสามีเฮ็ดแจมกันเลยจ้า จ๊ะเอ๋
เอ แล้วมาดู ดู
สวยค่ะ ลูกใหญ่ใกล้เคียงประมาณที่เขาขายในตลาดเลยจ้ะ อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่ป่า
ตัวนี้ต้องล้างก่อนดีๆ นะ
อือฮึ ก่อนทำแยม ล้างให้สะอาดก่อนจ้ะ
ใช่ครับ
ล้างประมาณ
น้ำเย็นทุกเวลา
ล้างกี่ครั้ง สี่ห้าครั้งไหม
สามสี่ครั้งพอดี ถ้าล้างดีๆ นี่เป็นประมาณ 1 กิโล ใช่ไหม
กว่าสิได้แบล็คเบอร์รี่มา ยุงอย่างหลายเลย
นี่ต้องออก
อือฮึ
แล้วให้น้ำเต็มก่อน ทำดีๆ
ล้างให้ขี้ผงมันออก ขี้ผงจากเกสรดอกไม้ เฮาสิเฮ็ดแจมเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องเอาขวดแก้วไปต้มก่อน แล้วก็รอให้น้ำเดือดประมาณ 20 นาทีจ้ะ จั่งเอาแก้วออก ทำ นี่เฮาบ่มีเครื่องบดให้น้ำมันออก ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้จ้ะ เฮ็ดให้มันแตก
ใช่ แล้วจะออกเม็ด
พอแตกแล้วก็จะไปกรองให้เม็ดมันออก เอาแต่น้ำมัน
ใช่
กับเนื้อมัน กรองเอาแต่น้ำกับเนื้อมัน เอาเม็ดมันถิ่ม
หอมไหม
สีสวยงาม
ใช่ แล้วอันนี้จะตำแตกอีก ทำประมาณสองสามครั้งทีละ อันนี้จะเก็บที่นี่ เรามาตำอีก
อันนั้นเก็บไว้ก่อน แล้วก็รอบดอีก
ใช่
ที่จริงซื้อกินก็ได้จ้ะ แต่มันว่าง ลองเฮ็ดเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดหยังก็ลองเฮ็ดไป
ยก
อันนี้น้ำกับเนื้อแบล็คเบอร์รี่
อันนี้เป็นประมาณ ครึ่งกิโล
อือฮึ
ครึ่งกิโลใช้ประมาณ250 กรัมน้ำตาล
โอเค
ใส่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 
อันนี้สามีจิใส่ผิวของเลมอนลงไปนำนิดนึงจ้ะ ให้มันหอมๆ บางคนก็ใส่แอปเปิลนำจ้ะ มันจิได้แจมจิได้บ่เป็นน้ำมันจิได้เป็นตอน
ทำไมเนาะ
แล้วก็ใส่น้ำเลมอนลงไปนำ
ใส่เต็มได้
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็กวนประมาณ 20 นาทีจ้ะ เพราะว่าแบล็คเบอร์รี่เราบ่หลายมันน้อย มันก็เลยใช้เวลากวนบ่โดน ถ้าแบล็คเบอร์รี่หลายก็จิใช้เวลานาน
ใช่ ถ้าเป็นหลายกิโลมีเวลาครับต้องรอ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่งด้วย นางเอก
<laughs>
มาดูมาดู
สีสันสวยงามจ้ะ นี่ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกจ้ะ เพิ่งเฮ็ดครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิเป็นแยมบ่ เริ่มแห้งแล้วจ้า ใกล้สิเป็นแยมแล้ว รออีกแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วจ้า แยมของเรา บางคนอยากได้แห้งอีก ก็ต้องใช้เวลานานอีกจักหน่อย แต่อันนี้เราเอาส่ำนี้พอ พอนุ่มๆ พอ แล้วบัดนี้เราก็สิใส่ขวดจ้ะ ตอนใส่ขวด ขวดต้องร้อนคือกัน เพราะว่าแจมใส่ร้อนๆ ถ้าเกิดขวดเย็นแล้วแจมร้อน ขวดมันก็จะแตกเนาะจ้ะเนาะ
ตั้งแล้ว นี่เป็นสะอาดที่สุด ทำแบบนี้เป็นน้ำลงไปแล้ว โอเค
ที่เราต้มขวดก็ความร้อนมันฆ่าแบคทีเรียเนาะจ้ะ สวยเนาะ
ใช่ แล้วก็
ได้พอสองขวดบ่น้อนี่
ตั้งอันนี้ก่อน ไม่ต้องให้ประมาณ1 เซนติเมตร
ห่างจากปากขวด ใส่ให้ห่างจากปากขวด
ใช่ ไม่เต็มเต็ม
บ่ต้องใส่เต็ม
แล้วก็ต้องปิดดีๆ ถ้าอันนี้อยากเก็บไว้นานมาก ต้องใส่อีกในน้ำร้อน
ต้มอีกใช่ไหม
ใช่ ในน้ำร้อน ประมาณ15-20 นาทีอีก ปิด
เสร็จแล้วจ้าแจมของเฮา อันนี้เป็นขวดที่ต้มเด้อจ้ะเพราะว่าจิเก็บไว้นานอันนี้เก็บได้ประมาณ1 ปี
เป็นปีกมันได้ด้วย นี่รอแบบนี้เวลาเป็นเย็น
รอให้มันเย็น
อันนี้
อันนี้เฮาบ่ต้มเฮาจิกิน
อันนี้เขียนตัวนี้เขียนได้
มันเบิด กินตอนนี้
ดู มันแห้งแล้ว ดู
เอาไว้ทากินกับขนมปังอาหารเช้า
ใช่ อ่ะชิม เป็นยังไง
อร่อย
แซ่บไล่ๆเนาะ ใช่สามีคงทำ
ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รอติดตามชมคลิปต่อไปจ้า